ก็ที่มาของปัญหานะครับ ทางภาคอุตสาหกรรมได้เข้ามาติดต่อกับทางภาควิชานะครับ ต้องการให้ช่วยออกแบบดีไซน์เครื่องทำขนมถ้วยฟูแบบอัตโนมัตินะครับ ก็เนื่องจากว่าเขาประสบปัญหาเรื่องการผลิต ทีนี้หลังจากที่เราออกแบบดีไซน์ให้เขาเสร็จปุ๊บตามเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็ปรากฏว่าสามารถทำงานได้ดีครับ สำหรับองค์ประกอบของเครื่องจักรตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สาม ส่วนหลักด้วยกันนะครับ ชิ้นส่วนที่หนึ่งก็เป็นส่วนของสายพานลำเลียงนะครับ เป็นการลำเลียงถ้วยขนมถ้วยฟูเข้าไปในระบบ ส่วนชิ้นส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของหัวจ่าย ก็คือเป็นการจ่ายน้ำแป้งเนี่ยลงถ้วยขนมถ้วยฟู และชิ้นส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนของระบบนึ่งนะครับ มีสามส่วนหลักนี่ครับ สำหรับตอนเริ่มต้นของการทำงานนะครับ ก็ใช้คนนี่นะครับเป็นคนวางเรียงตัวถ้วยเข้าไปนะครับ ทีนี้หลังจากวางเรียงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถ้วยจะเคลื่อนที่ไปบนสายพานลำเลียง พอเคลื่อนที่ไปถึงจุดเซ็นเซอร์จับปุ๊บเนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะสั่งให้น้ำแป้งขนมถ้วยฟูเนี่ยไหลลงถ้วย จำนวนห้าถ้วยพอครบห้าถ้วยเสร็จปุ๊บเนี่ยสายพานลำเลียงจะเคลื่อนที่ต่อไปเข้าสู่ระบบนึ่งต่อไปครับ หลังจากนึ่งก็จะออกมาเป็นขนมถ้วยฟู สามารถรับประทานได้เลยครับ สำหรับประโยชน์ที่เราคิดว่าสัมผัสได้แบบชัดเจนเลยก็คืออะไรครับ จากอุตสาหกรรมภาคครัวเรือนตัวนี้กลายเป็นอุตสาหกรรม เชิงธุรกิจแบบขนาดใหญ่ได้ทันที เนื่องจากว่าเราใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย ทีนี้ไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้จริงๆมันก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้กับ product อื่นด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่นขนมตาลหรืออะไรที่ใกล้เคียงกันนะครับ